โซเชียลฮือฮา ดาราปิ้งไก่ในตำนานวันนี้สู่พ่อค้าเต็มตัวแล้ว ถ้าจะพูดถึงละคร อังกอร์ที่เคยออกอากาศไปเมื่อหลายปีก่อนหนึ่งในซีนตำนาน และหลายคนพูดถึงมากที่สุดคือ นักปิ้งไก่ในตำนาน ที่กลายเป็น signature ของตัวนักแสดงหนุ่ม กันกอ ภักดีวิจิตรนั่นเอง ซึ่งปัจจุบัน กันกอ ภักดีวิจิตรชีวิตลงตัว happy ทั้งงานในวงการ และเรื่องความรักกับแฟนเด็กต่างวัยที่มีโมเมนต์คู่ออกสื่อให้เห็นกันตลอด ล่าสุดโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปอีกหนึ่งอาชีพของ กันกอ ภักดีวิจิตรคือการนำซีนปิ้งไก่ในตำนานมาเป็น signature เปิดร้านขายอาหาร ซึ่งเตรียมจะเปิดตัวเร็วๆนี้ โดยระบุว่าไก่ย่างอังกอร์ coming soon เบอร์ปิ้งไก่ในตำนานเบอร์คู่รักอยู่มาอาเบอร์กันกอภักดีวิจิตรเบอร์อังกอร์ งานนี้แฟนละครต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมาย อาทิ ย่างมา ยี่สิบ ปีแล้วมั้ง ต้องอร่อยแน่นอน ไก่ย่างสูตรโบราณของจริง ย่างมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ปิ้งไก่ของแท้ ต้นฉบับมาเอง มือวางอันดับหนึ่งเรื่องย่างไก่ นี่แหละตำนานของจริง ไม่แพ้ช่างแล้วในตำนาน รับประกันความอร่อย จากต้นตำรับ หน้าแกเป็นอมตะมากดูตั้งแต่เด็กแกก็แบบนี้จนตอนนี้หน้าแกก็เหมือนเดิม